ห่วยไม่ใช่ให้มันสองกล้องครับผม
อ๋อ
อื่นไปไหนอะ
ถามว่าขี้หรือยัง เข้าห้องน้ำค่ะแต่ขี้ไม่ออก
อมชคนแรก
พี่ดิวไม่เก็บเพราะพี่ดิวกินมา
เรามาดูคนต่อไปครับ คุณ คนตอบ
เดี๋ยวเอามาเล่นเดี๋ยว
คะ
ที่ซ่อมรถ ใช่ <laughs> ไหมครับคุณอ่ะเนาะ
เก็บคน 20ทุกคน
ค่ะ โอ้แสบตามากเลยอ่ะแสงจ้า
ข้าวได้
ซื้อข้าว
อันนี้คือคนที่สองครับ
ยืมแว่นไหมครับ
ตรงที่ซ่อมรถครับผม
ค่ะ
กระจกรถ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คนที่สามเลยครับ
ก็มี
เออยืมแม่งขี่มาใส่หมวกกันน็อก
ครับ
ต้องพอได้ไกลไหม
คุณเข้าห้องน้ำตรงจุดไหนครับผม
ย่อยจ่ายให้ทิวเร็ว
อ๋อจุด ป้อมตำรวจครับ
ป้อมตำรวจนะ คุณคือคนที่สามใช่ไหมครับ
ฮะ
คนที่สามในการเข้าห้องน้ำ
คนที่สาม
ขอให้พี่น้อง
หรือไม่ใช่คนแรกอ่ะ
คนแรกคือน้องเอิงไปตรงอมชแล้ว
อ๋อ
อ๋อเอ้ยเรายังไม่ได้ขี้เลยวันเนี้ย
เขา คนไม่ได้ขี้ครับอันขี้มาตั้งแต่เช้าฮะ
อย่ามาคุณเข้าไปที่
ยังยังไม่ได้ขี้เลยมันเช้าขี้ไม่ออก
อ๋อ
ไปฉี่เฉยๆ
เฉย
ท่อสั้น
แต่คนที่
ไปเดินดู
สี่น้อง เห็นก็ชื่อน้องเหรอ น้องไอซ์น้องไอซ์
เฮ้ยตังคนห้าบาท
อันนี้คือบุคคลที่สี่ของเราครับผม คือไปเข้าห้องน้ำตรง
เข้าห้องน้ำที่ไหนนะเมื่อกี้
กลางดอยรีสอร์ท
คือถ้าไม่ได้ คนถ้าไม่ได้ขี้นี่ตายเลยอะถ้าไม่ได้นั่นคือตายเลยค่ะแบบหน้านี่ขี้ขึ้นหน้าเลย
เดี๋ยวเราไปตามหาคนที่ห้ากันดีกว่าที่
ใช่ต้องถามว่าคนที่เข้าห้องน้ำนี่คือใคร
<laughs> อ๋อมานพนั่นเอง ตอนนี้เรากำลังตามหาคนที่ ทุกจุด อันนี้คือจุดที่ห้านะครับ
ครับ ขี้อร่อยมากครับ
<laughs> สุดยอดมากครับผม
ขี้ยังลำอ่ะ
เดี๋ยวเรา ไว้ติดตามชมคลิปหน้าครับผมว่าจะมีใครขี้อีกหรือเปล่าครับผมสวัสดีครับ
อาจจะเป็นหนูก็ได้
เอาปวดอีกแล้วครับผม สวัสดีครับ